เกิดอะไรขึ้นกับร่างกายมนุษย์ของเรา มนุษย์ทุกคนที่มีระดับความรู้สึกตัวสูงกว่าโลกแห่งการชดใช้และการทดลองนี้ และได้มาจุติในวาระสุดท้ายนี้ เพื่อทำหน้าที่เป็นเครื่องมือในการดำเนินการสำหรับแผนศักดิ์สิทธิ์มาจากชาติที่แล้วที่จุติด้วยกายแก้วในโลกของการฟื้นฟู ร่างกายคริสตัลแห่งโลกแห่งการฟื้นฟูนี้อยู่ในสภาพจำศีล ซึ่งวิญญาณและจิตวิญญาณได้ละทิ้งเพื่อให้สามารถจุติในโลกนี้ด้วยร่างกายของมนุษย์ที่เป็นคาร์บอน เราจะเข้าใจการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ที่เรากำลังประสบอยู่นี้ได้อย่างไร ร่างกายมนุษย์คนใดที่สามารถต้านทานการเปลี่ยนแปลงของการเข้าสู่ความสว่างนี้ได้ การเปลี่ยนแปลงจากหนอนเป็นดักแด้ คือการได้สัมผัสกับการเปลี่ยนแปลงที่ออกจากร่างกายที่ไม่ทำงานอีกต่อไปและกลายเป็นผีเสื้อทันที ด้วยวิธีนี้ร่างกายของมนุษย์ที่เป็นคาร์บอนของเราจะหลอมละลายด้วยแสงอย่างสมบูรณ์ เหมือนกับถ่านหินที่มีไฟ วิญญาณและจิตวิญญาณของเราจะตั้งมั่นอยู่ในร่างคริสตัลที่อยู่ในโหมดจำศีลทันที และสิ่งที่เรามีอยู่ตอนนี้จะสลายตัวและหลอมละลายตัวถังคาร์บอนนี้เราออกแบบตามต้นแบบที่เรามีจริงๆในสภาพจอด ซึ่งสมบูรณ์แบบด้วยความเยาว์วัย การเยียวยารักษา ความงดงาม และแสงสว่าง เป็นที่ที่ครอบครัวของเราที่จากมา ซึ่งตอนนี้เราจำไม่ได้ เพราะว่าถูกลบความทรงจำให้เราลืมเลือน ครอบครัวกำลังรอเราอยู่ เพื่อให้การต้อนรับเราอย่างยิ่งใหญ่และกลับบ้านของเรา ความทรงจำของเราจะเปิดขึ้นทันที และเราจะชื่นชมยินดีที่เราสามารถยกระดับตนเอง ผ่านการทำงานหนัก ที่เราตั้งโปรแกรมไว้สำหรับตนเอง มันเป็นความปิติยินดีแห่งความรักที่จิตวิญญาณของเราปรารถนา เหตุผลก็คือร่างกายอยู่ในฐานะพาหนะที่เราแค่มาอาศัยอยู่ ร่างกายมนุษย์ของเราในขณะนี้ไม่สามารถอยู่ในโลกแห่งการฟื้นฟูหรือในมิติที่ 5 ได้ การเปลี่ยนจากคาร์บอนเป็นซิลิคอนหรือเพชร คือการถอดร่างกายมนุษย์และวางตัวเราไว้ในร่างคริสตัล การยกระดับจิตวิญญาณของเรานั้นผ่านทางหัวใจและการปฏิบัติต่อร่างกายมนุษย์ของเราอย่างดี ซึ่งทำหน้าที่เป็นพาหนะในการเอาชนะจิตวิญญาณของเรานั่นเอง โดยเอลิซาเบธ กาซีกาเซีย โดย Boos Day